รู้ไหมครับว่าเวลา Commix เราประกอบเครื่องทีนึงแล้วต้องใช้เวลาเก็บสายเนี่ย ต้องเก็บนานแค่ไหนอ่ะลองเข้ามาดูใกล้ๆนะ ไอสาย main ที่เป็นยี่สิบสี่ pin เนี่ย อันเนี้ยไม่ยาก แล้วไฟเลี้ยง ซี พี ยู เนี่ย อันนี้ก็ไม่ยาก แต่ไอที่มันยากเนี่ยเวลาเราเจอ hub นะครับ hub fan controller hub fan ชุดนงชุดน้ำอะไรที่พัดลมเยอะๆแล้วสายมันต้นเยอะๆเนี่ยมันจะยาก คุณดูดิหัวเล็กหัวน้อยหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดไอ้สิบเอ็ดเส้นเนี้ยทำยังไง ให้มันเรียง แบนๆไปด้วยกัน ได้ทั้งหมดทุกตำแหน่ง มันค่อยๆไปทีละจีบเลยครับ ดูว่าคู่ไหนไปทิศทางไหนได้มาจากแหล่งเสียบอะไรตรงไหน ใกล้เคียงกับสายไหนแล้วค่อยๆรัดเห็นไหมฮะมันจะไปเป็นข้อข้อข้อแล้วดูทุกเส้นแบนม้วนแบบไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ข้อดีของการทำสายแบบนี้คืออะไรหนึ่งก่อนเลย สวย สองคือมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สามคือ เวลาเครื่องมันใช้เป็นนานๆเนี่ยมันเกิดอุณหภูมิคุณจะใช้หกเดือนปีหนึ่งสองปีสามปี อุณหภูมิพวกนี้นะครับไม่รู้แหละบ้านคุณจะร้อนแค่ไหนหรือร้อนน้อยร้อนอะไรไม่รู้ อุณหภูมิพวกนี้มันจะทำให้พวกสายพลาสติกพวกยางพวกนี้ มันเกิดการสึกกร่อนนะครับมันจะกรอบ พอมันบิดมากๆปุ๊บเวลามันกรอบ มันก็เละ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในท่าทางที่มันแบบเออ ที่มันควรเป็นอะ สายมันเป็นระเบียบอะ โอกาสกรอบถามว่ามันมีไหมมี นะครับแต่ถ้าเกิดมันแตกมันอะไรมันก็ยังอยู่ในทิศทางที่เออมันเป็นระเบียบ ยังไงมันก็ดูดีกว่า